สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอพี่สาวที่บ้านกำลังทำขนมตาลพอดีค่ะ เราก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศของเขามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาเก็บใส่ขวดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะไปหยอดนะคะทุกคน เพราะว่าขนมตาลมันก็ขึ้นแล้วเนาะ ตอนนี้เขาก็หยอดใส่ถ้วยตะไลนะคะ หยอดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะจนเต็ม แล้วเขาก็ไปนึ่ง นึ่งทีละถาดนะคะ ไม่ได้นึ่งซ้อนกันนะคะทุกคน นึ่งทีละถาดเพราะไม่งั้นหยดน้ำเขาจะหยดใส่หน้าจะยุบนะคะ พอนึ่งเสร็จออกมาเขาก็จะปล่อยให้เย็นก่อน พอเย็นเสร็จเขาก็จะมาแคะแบบนี้เลยค่ะ แคะแคะแคะไปเรื่อยๆทีละอันทีละอันแบบนี้ล่ะค่ะ แคะไปเรื่อยๆ วันนี้ขนมตาลขึ้นฟูดีมากๆเลยค่ะ นิ่มๆ นี่ นิ่มมากๆ โรซ่าก็ชิมแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าขนมตาลเราขึ้นแตกฟูดีมากเลยค่ะ ชิมก้อนหนึ่งไม่พอก้อนที่สองก็ตามมาค่ะ <laughs> ชิมจนอิ่ม หลังจากนั้นเขาก็จะเอาขนมตาลที่เขาแคะออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะมาหยิบใส่กล่อง กล่องละห้าชิ้น แล้วแต่นะ เล็กใหญ่ บาง บางกล่องก็จะหกชิ้นนะคะ ถ้าเล็ก แต่ถ้าเป็นกล่องใหญ่ก็จะประมาณห้าชิ้น เราก็จะใส่ถาด แบบนี้เลยจ้ะ แล้วก็เรียงเรียงกันไป พอเสร็จอันขนมตาลก็เย็นพอดีนะคะทุกคน เขาก็จะวางอย่างนี้เลย แล้วก็จะเรียงซ้อนๆกันไป นี่เลยค่ะ วิธีทำขนมตาลเขาก็จะเรียงซ้อนกันไปเยอะๆก่อน พอเสร็จทุกอย่างขนมตาลก็จะเย็นพอดี ก็จะเป็นเวลาปิดกล่อง แล้วก็นำไปวางจำหน่ายนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เขาก็จะใส่กล่องปิดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะนำไปจำหน่าย ทุกอย่างก็เป็นอันว่าเรียบร้อย เราก็ได้นำขนมตาลที่แสนจะอร่อยด้วยฝีมือพี่สาวของโรซ่าเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ